สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาทำปาท่องโก๋กันค่ะ สมาชิกของพวกเรามีทั้งหมด สี่ คนนะคะ ได้แก่
ดิฉันนิชมนค่ะ
ดิฉันภัทรศรีค่ะ
ดิฉันสุดารัตน์ค่ะ และดิฉันวิจดาค่ะ ไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม นำน้ำสะอาดมา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ละลายน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ตามด้วย Ammonium Bicabonate หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา คนให้ละลาย ใส่ผงฟูลงไปครึ่งช้อนชา และยีสต์อีกครึ่งช้อนชา ใส่น้ำมันพืชลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ และเกลืออีกครึ่งช้อนชา จากนั้นนำน้ำที่ผสมไว้เทผสมแป้งให้เข้ากันเป็นก้อนค่ะ จากนั้นใช้แผ่นพลาสติกใสแรปไว้เพื่อไม่ให้อากาศเข้า จากนั้นนำแป้งมานวดขึ้นรูปเป็นปาท่องโก๋ และทอดในน้ำมันที่เดือดค่ะ
ปาท่องโก๋ที่เราทำนะคะจะมีทั้งหมดสองสูตร สูตรแรกใส่ Ammonium Bicabonate หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ส่วนอีกหนึ่งสูตรนะคะจะใส่หนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะสำหรับสูตรที่ใส่ Ammonium Bicabonate หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะจะมีความฟูน้อยกว่าแล้วก็จะมีกลิ่นที่น้อยกว่าค่ะ
สำหรับสรุปผลการทดลองนะคะ เราจะพบว่าปริมาณของ Ammonium Bicabonate มีผลต่อความฟูของปาท่องโก๋ค่ะ
สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ เราควรใส่ปริมาณของ Ammonium Bicabonate ในปริมาณที่พอเหมาะ เพราะว่าถ้าใส่มากเกินไปจะทำให้ปาท่องโก๋มีกลิ่น แต่ถ้าใส่น้อยเกินไปจะทำให้เนื้อไม่ฟูค่ะ และเราก็ควรใช้ไฟในการทอดที่พอเหมาะไม่แรงเกินไป ถ้าแรงเกินจะทำให้ปาท่องโก๋ไหม้และเนื้อข้างในไม่สุกค่ะ
อร่อยค่ะ